รถไปส่งคุณอานะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นนะครับ สามใบ ไม่รู้จะฟักวันไหนนะครับ กกมาหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้แม่พันธุ์เราลงมากินข้าวกินน้ำนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะครับ ตอนนี้แม่ต้องการกำลังใจนะครับ ลงมากินข้าวนะครับ
ถ้าไม่อยากให้ฉันทำแบบวันนั้น ก็ไปกับฉัน
นู่นนะครับไข่ มีอยู่สามใบนะครับ หน้าตาพอจะไปวัดไปว้าได้ไหมครับเนี่ย สวยงามอลามแท้ไม่ชะม้อยไม่ช้อยนั่งชื่อ เลิศเลอ perfect มากนะครับ เดทนะครับ อัปเดตนะครับ แม่พันธุ์นะครับ สมบูรณ์นะครับ อืม
นี่ก็ดึกมากแล้ว อ้อมขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอเช็คไปได้ไหมคะ
มีข้าวมีหญ้าพร้อมนะครับ หญ้าไม่ได้เกิดจากอะไรนะครับ ต้นของข้าวเปลือกนะครับ เป็นต้นกล้าของข้าวเปลือกนะครับ มันงอกขึ้นมานะครับ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ
จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่ได้รับชมในคลิปนี้นะครับ มีความสุขนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ